ครับมีข่าวดีสำหรับบรรดาลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ
เงินเดือนขึ้นเยอะเลยนะ
เงินเดือนขึ้น
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ แปดโมงครึ่งนายกนะครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าคนร.นะครับก็คือซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยแหละเรียกกันง่ายๆ
กับ
ซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครับคุณกุลิศสมบัติศิริ ก็บอกหลังจากที่ประชุมเสร็จบอกว่าที่ประชุมครับอันนี้ฟังดีๆเห็นชอบการปรับปรุงอัตราค่าจ้างลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ารัฐวิสาหกิจที่ไหนที่ใดบริษัทไหนเนี่ย ผลประกอบการดีอาจจะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีครับปรับเงินเดือนให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งการปรับครั้งนี้ก็จะได้สอดคล้องกับค่าจ้างขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทจะได้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่ข้าวยากหมากแพงในตอนนี้ด้วย นะครับโดยปรับให้ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจสามสิบห้าแห่งที่ขึ้นทะเบียนบัญชีแรงงานไว้ซึ่งส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นลูกจ้างที่มีรายได้ขั้นต่ำ อาจจะเป็นฐานเงินเดือนลูกจ้างเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทโอ้นี่ถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ
ก็จะได้ปรับเพิ่มเป็น เก้าพันสี่สิบ บาทมันก็ตกประมาณสักวันหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
โอ้ นี่ถ้าเกิดว่าคำนวณเฉลี่ยก็ขึ้นเยอะนะฮะแต่ว่าก็ดู
ฮะ เดี๋ยวต้องบอกเฉลี่ย
เงินก็
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้อาจจะขึ้นเยอะเพราะรายได้เขาฐานต่ำอยู่แล้ว
อ่า อันนี้ขึ้นเยอะหน่อย เพราะว่าฐานค่อนข้างต่ำนะครับก็ขึ้นมาโอ้หลายเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ฮะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้ที่ประชุมของซูเปอร์บอร์ดเหมือนกันคุยเจรจากับการรถไฟแห่งประเทศไทยคือหนี้การรถไฟก็เยอะ แต่ว่าที่ดินก็เยอะด้วย
อืม
เอางี้ละกันเอาที่ดินมาแลกหนี้ไหม
ฮะเหมือนเอารถแลกเงินเอาบ้านแลกเงินยังไงไม่รู้
คล้ายๆกันคล้ายๆกับแคมเปญของบรรดาสถาบันการเงินเอางี้ละกันก็ให้การรถไฟเนี่ยโอนตัวของที่ดินบางส่วนเอามาแลกกับหนี้คือหนี้ของเขาไม่น้อยนะครับ แปดหมื่น ล้านกว่าบาทด้วยกันก็รับทราบถึงความคืบหน้าของแผนฟื้นฟูกิจการรัฐวิสาหกิจสามแห่งครับไม่ว่าจะเป็นการบินไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.อย่างการรถไฟที่ดินเยอะแล้วก็หนี้ก็เยอะ ก็เลยให้กระทรวงคมนาคม ไปพูดคุยกับกระทรวงการคลังว่าจะทำยังไงดีในการโอนสิทธิ์การใช้ที่ดินของการรถไฟเพื่อให้กระทรวงการคลังเนี่ยรับภาระหนี้สินมูลค่า แปดหมื่น ล้านบาทแล้วก็จะให้กระทรวงการคลังเป็นผู้บริหารจัดการ
คือยังไงหมดหนี้แล้วจะไม่จะไม่ขาดทุนไหม
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องต้องไปดูวิธีการของเขาว่าเขาจะแลกกันยังไง
อ่า ฮะ
แล้วก็จะให้กระทรวงคมนาคม เร่งสร้างความชัดเจนระหว่างบทบาทกรมรางและการรถไฟเพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีการตั้งกรมใหม่ขึ้นมา ดูแลการขนส่งด้านรางโดยเฉพาะ บางคนก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะไปทับซ้อนกับการรถไฟหรือเปล่าการรถไฟก็ทำเกี่ยวกับรางอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยจะหาความชัดเจนว่าการก่อสร้างการบำรุงรักษาทางรถไฟทำยังไงมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมจัดทำแนวทางให้เอกชน ร่วมเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะหรือว่า Airport Link อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนแผนฟื้นฟูของขสมกครับก็มอบหมายกระทรวงคมนาคมไปวางแนวทางให้ขสมกดำเนินการในฐานะของผู้ประกอบการเท่านั้น และให้กรมขนส่งทางบกขอไปฮะกรมขนส่งทางบกทำหน้าที่เป็นกำเป็นผู้กำกับดูแลแทน คล้ายๆกับขสมกก็อาจจะต้องมาขออนุญาตจากกรมคือให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยไปดูว่าจะอนุญาตเส้นทางไหนบ้างให้กับขสมกนะฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางเดินรถของขสมก นะครับเป็นเส้นทางที่ รถร่วมภาคเอกชนรับไปดำเนินการ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขสมกดำเนินการในเส้นทางนั้นแล้วก็เป็นเส้นทางที่ขาดทุนด้วย ในตัวขบวนรถเองนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คันหรือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นรถร่วมภาคเอกชน ตัวขสมก สามพัน คันเนี่ยหรือคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเจ้าของรถเท่านั้นเองนะครับเราก็เลยบอกว่าในต่อไปนี้เนี่ยในเรื่องของการให้ใบอนุญาตเส้นทางต่างๆซึ่งกรมขนส่งทางบกเนี่ยเขามอบให้ทาง มีมติครม.เนี่ยมอบให้ขสมกดำเนินการในส่วนนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยขอให้ขสมกเนี่ยดำเนินการในฐานะเป็นผู้ประกอบการเท่านั้น และให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแล regulator ผู้ให้บริการรถโดยโดยสารสาธารณะแทน
คล้ายๆกันดึงสัมปทานการเดินรถทั้งหมดมาอยู่ที่กรมการขนส่งทางบก